บรรยากาศอย่างดี บรรยากาศอย่างดี แบบน่าปาร์ตี้มากเลย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร โฮมสเตย์ปะ
โฮมสเตย์จ้ะ
โฮมสเตย์
มีไฟโซลาร์เซลล์
ดูนะ เหมือนกำลังจะเข้าฉาก ประกอบฉากเลยเนาะ ไฟ ดูไฟพี่น้อง ดูดิ
เห็นหม่องหกเบ็ดปะ หนองบักแง่เลย
นั่นบ่ นี่ดิ นี่ดิ
หนองบัวบ้านเราจะ
เอานี่ปลาช่อนไหลนี่ สาว สาว มาเฮ็ดหยัง
มาคุมงาน
มาคุมงานสิ อันนี้เขาเจ้ากำลังเฮ็ดหยังเนาะ ฮะ
ที่เฮ็ดบ้านรังนก
บ้านรังนกบ่
อันนี้มันขึ้นเป็น ให้เป็นบ้าน ก็เลยต้องตัดออกก่อน
เขาเจ้ากำลังรื้อก่อนบ่ รื้อเฮ็ดบ้านรังนกว่าติ นกอีหยัง นกนางแอ่น นกพิราบหรือจั่งใด
นกนางแอ่น
นกนางแอ่นเป็นตัวจั่งใดน่ะ
ไปเสิร์ชหาเบิ่งเอาเด้อ
บ่แม่น มันเป็นจั่งใด นกนางแอ่น เขาเฮ็ดบ้านให้มันเพื่อหยัง
เพื่อที่จะเอา อะไรนะ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่มันเป็นรังนกที่ว่าเขาเฮ็ดขายน่ะ
เขาไปขาย เขาไปขายในเซเว่นอะ
ที่เป็นขวดๆ แบรนด์รังนกน่ะ
แบรนด์รังนก
อ๋อ เขาเฮ็ดจั่งซี้ติ
แม่น อันนี้ยังบ่ได้เป็นรูปร่างเลย ยังบ่ได้เป็นรูปร่างอยู่ตอนนี้
อ๋อ แต่ว่าเขาสิเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังมันแม่นบ่ เขากำลังรื้ออันเก่าออกเป็นต้น อ๋อ บ้านรังนกมันเป็นจั่งซี้ติ
เป็นจั่งซี้ล่ะ
ว้าว โอ้ บ่เคยเห็นเลยนี่ พี่น้องท่านผู้ชมท่านใดเนาะ ใครเคยเห็นบ่แบบนี้ เกิดมาก็เคยเห็น เพิ่งจะเคยเห็นพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ช่างกำลังทำเนาะพี่น้อง
รวมหมดทุกอย่าง
ต้น ต้น สอง
ใส่เสายักต้น 10 ต้น 12 สาม สี่ห้าต้น
เสา10ต้น
เสา10ต้น
12บวก12บวก12ก็ หอกระจายข่าว
เอาน้ำกันเลยดิ เออเอาล้วงน้ำกันเลย ทั้งหมด10ต้น บ่ได้ต่อดวงน้อยอีก
สนใจติดต่อได้นะพี่น้องเนาะ สร้างบ้านรังนกพี่น้อง
เดี๋ยวปักเบอร์โทรไว้ให้
นั่นไง เบอร์โทรพี่น้อง
สนใจติดต่อได้ค่ะ
เบอร์โทรข้างหลัง
ราคาคุยกันได้
ใครสนใจเนาะสร้างบ้านรังนกเนาะพี่น้องเนาะราคาดีเดะ นะพี่น้องทีมช่างของเรา ช่างฝีมือมาตรฐานพี่น้อง รับทั่วประเทศ นะพี่น้อง ทีมงาน บ้านรังนกจังหารนะพี่น้องเนาะ จากจังหวัดร้อยเอ็ดเลยเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้ทำอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับผม เนี่ยยาวไปโน่นพี่น้อง เนี่ย คาดว่าคงจะเสร็จประมาณเดือนหนึ่งพู้นแหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ
มาฮอดแล้ว
ยายไปเฮ็ดหยังมาไปน้ำแน่ไอ
แม่ครัวได้ไหม ไม่ต้องกินไม่ต้องกินแซ่บอยู่
เดี๋ยวจักหน่อยสู่ก็ได้นั่งอยู่เฮียนบ้านดอก อีกจักหน่อยก็เป็น นั่งเทิงโน้นแล้วบัดนี้ นั่งเรียกค้างนกอยู่หั่น
มีเขียนมาทางนกหลายๆที่ไปเรียกทางนก หางานให้ไปนะ
เออหาให้แน่
มุนหนังต้น
รังนกก็